Hi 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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการร้ายนักนะ on TV อยู่กับสไปซ์สมนศักดิวงศ์เจ้าหญิงแห่งวงการแฟนมิทติ้งค่ะ ไม่มีใครต้านได้ เพราะบอกเลยว่าวันนี้เราจะมานำเสนอข่าว คนเขียนสคริปต์เนี่ย ดิฉันเพิ่งอ่านเมื่อสักครู่นี้ ไม่น่าเชื่ออยากจะกรี๊ดคือแบบ เฮ้ยมันเป็นจริงเหรอ มันเป็นเรื่องนี้จริงเหรอ มันมีแบบนี้เหรอ เพราะวันนี้เราจะมาจับนะคะ คู่ต้องสงสัยสรุปแล้วจริงหรือจิ้น
มันต้องมีเหตุมันต้องมีมูลเรื่องแบบเนี้ย
อย่ามาเต้าข่าวนะ fake news นะ คือฉันน่าไปดูมาวันนี้ทีมงานก็จะแบบตัดเป็นสกู๊ปวิดีโอมาแบบว่ามาฟ้องใช้คำว่ามาฟ้อง มาดูกันว่าคู่ต้องสงสัยของเราจะมีใครบ้าง บอกเลยว่าคู่แรกเนี่ย ยุ่นต้นอ่ะเท่านี้
สวัสดีครับผมยุ่นนะครับรับบทเป็นกมลครับในเรื่องร้ายนักนะรักของมาเฟียครับ
สวัสดีครับผมต้นนะครับรับบทเป็นคิมครับในเรื่องร้ายนักนะรักของมาเฟียครับผม
ชื่อเรื่องมันยาวของผมก็เป็นบทกมลนะครับก็จะเป็นเด็กกำพร้าตั้งแต่เกิดนะครับแล้วก็โตมาด้วยความยากลำบากแล้วก็ถีบตัวเองเพื่อให้มีอนาคตที่ดีแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ธุรกิจหรือว่าอนาคตที่มันสดใสมากแต่ก็พยายามทำให้มันดีที่สุดครับแล้วก็จะมีพวกพ้องที่เป็นเพื่อนสนิทกันแล้วก็แบบว่าเพื่อนตายอะไรเงี้ยฮะก็โตมาด้วยกันครับผม
ก็ของผมจะเป็นบทคิมนะครับก็จะเป็นบทที่แบบที่บ้านเลี้ยงมาแบบดีมากเลยเติบโตมาเรียนบัญชีก็ตอนนี้ก็มีบริษัทบัญชีเป็นของตัวเองครับแล้วก็แบบเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะร่าเริงสดใสหน่อยแล้วก็มีความแบบมันมีความมั่นใจแล้วก็มาได้เจอกมลนี่แหละครับผม
อ่า ก็เวิร์กช็อปกันหนักเลยนะครับช่วงนี้ใช่ไหมหลายรอบเลย
ครับ
<laughs> แล้วก็ปรับ look ปรับบทอะไรกันใหม่หมดเลยครับเพราะว่าเป็นบทที่ไม่เคยเล่นมาก่อนนะแล้วแบบมีเกี่ยวกับเรื่องเพศนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับผม
มีสักอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นที่ได้รับบทนี้ด้วยฮะเราอ่ะ
ใช่ ก็เตรียมตัวมาพอสมควรเพราะเหมือนกับเป็นการแบบเปลี่ยนบทบาทของผมเลยด้วยก็ตื่นเต้นที่ได้เล่นกับพี่ยุ่นแล้วก็เห็นว่าจะมีเสือจริงๆด้วยใช่ไหมครับพี่
อ่า ครับ ใช่ ตื่นเต้นเหมือนกันที่ว่าต้องไปเล่นกับเสือจริงๆด้วย
ใช่ครับ
เออ ก็คงเป็นเคมีที่เพิ่งเข้ากันใหม่เพราะว่าเราเคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วแต่ว่ายังไม่เคยเล่นด้วยกันแบบเป็นคู่กันอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ จังใช่ครับ
อันนี้เป็นเรื่องแรกที่เราได้คู่กันก็ตื่นเต้นแล้วลองดูเคมีกันดูว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่า
ครับผม
ยุนตนก็คือแบบพี่ชายกับน้องชายเคยร่วมงานกันใช่ไหมแล้วอยู่ดีๆในร้ายนักนารักของมาเฟียของเราเนี่ยเป็นคู่กันก็ไม่รู้ว่าแบบเคมีแบบแฟนๆจะชอบไหมแต่ว่าฉันรู้สึกว่าแบบมันจึ้งนะมันได้ก็ต้องรอดูในซีรีส์แต่ฉันว่าแบบตอนเวิร์กช็อปอะมีเรื่องจะเมาหลายเรื่องเลยนะคู่เนี้ยคือตอนเวิร์กช็อปมันก็มีแบบหลากหลายเรื่องถ้าอยากที่จะรู้เรื่องกดไลค์กดแชร์ไปจ้ะถ้ายอดวิวนี้ดีก็เดี๋ยวมาเมาให้ฟังแต่คู่ต่อไปคู่ต้องสงสัยของเราคู่นี้เรียกได้ว่าแบบเป็นเจ้าตัวสูงกับเจ้าตัวเล็กตำนานอยู่นะในนิยายอ่ะก็ว่าตำนานแล้วอิดเดย์ หรือว่าเดอิดนะเดอิด <laughs> ต้องเดอิดเนาะต้องเดอิดต้องเดอิดนะคะคือนี่อยู่ชมรมแบบชอบผัวออกสาวอะไรเงี้ย
เหมือนกันเหมือนกัน
คู่ต่อไปนะคะไอซ์และขอบเขตเอ๊ะผัวออกสาวอีกแล้วขอบเขตและไอซ์อุ้ยปวดหัวแต่จะบอกว่าเลยนะว่าสองคนนี้เป็นเคมีที่แบบนิ่งๆกับสุกซนไปดูกันว่าเขาจะโป๊ะกันแค่ไหนกับคู่นี้ค่ะไอซ์และก็ขอบเขตอุ้ยขอบเขตแล้วก็ไอซ์ค่ะ
สวัสดีครับชื่อไอซ์นะครับไอซ์มารับบทเป็นอิดนะครับ
สวัสดีครับขอบเขตครับรับบทเป็นเดย์ครับ
ของผมนะครับผมได้รับเป็นอิดครับ character นะครับจะเป็นคนที่แบบว่าทั้งหล่อทั้งน่ารักนะฮะจะมีความแสบครับทะเลนทะเลนหน่อยครับขี้เล่นอะไรเงี้ยครับแล้วเป็นคนปากไม่ตรงกับใจครับ
ครับถ้าเป็นของผมก็คือรับบทเป็นเดย์ครับก็จะมีความแบบในตาก็จะดูมีความเป็นดุแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เหมือนจะพูดอะไรก็คือทำจริงในบทเนี่ยคือทำอาชีพเป็นเจ้าของร้านตัดผมแล้วก็อู่ซ่อมรถครับ
อาจจะเป็นแบบว่ารักที่ไม่ค่อยหวานครับ
เหมือนเป็นรักที่เป็นรักกันมานาน
รักกันมานานใช่
รักกันมานานแล้วก็เหมือนจะการพูดจาก็คืออย่างที่บอกก็คือห้วนๆไม่หวานแล้วก็มีความเป็นเพื่อน
จะห้วนๆนิดนึงครับ มีความเป็นเพื่อนใช่ครับ
ใช่ครับ
เอ่อกันนิดนึงนะครับนิดนึงครับ <laughs> เวิร์กช็อปไปแล้วครับ ฝากแฟนๆนะครับร้ายนักนะรักของมาเฟียนะครับฝากติดตามบทเดอิดด้วยนะครับแล้วก็บทอื่นๆนะครับรับรองสนุกแน่ครับ
ฝากติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับว่าพวกเราทำงานกันอย่างหนักเลยนะครับแล้วก็ติดตามซีรีส์ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
หวานปะล่ะฉันว่าหวานมากคู่เนี้ยแต่คู่ต่อไปดิฉันขอนำเสนอด้วยสัจจะจริงอันนี้ลำเอียงด้วยส่วนการส่วนตัว <laughs> ลูกดิฉันมาแล้วนะจ๊ะ
ขึ้น footage
ลูกชายเดี๋ยวให้ขึ้นตรงนี้ <laughs> สงสารคนตัด จะบอกว่าลูกของดิฉันเนี่ยมันร้ายมาก มันเล่นพี่ไว้แบบโอ้โห ไม่ต้องเรียกว่าคู่ต้องสงสัย เรียกว่าคู่จริงไปเลยดีกว่ากับคู่นี้นะคะอะตอมกับพีทเนี่ยเป็นคู่ที่เรียกได้ว่าแบบโอ้โห ไอ้เจ้าพี่ไอ้เจ้าน้องจริงๆ คือพี่เนี่ยว่านิ่งๆแล้ว น้องคือสุกซนมาก คือในนิยายอ่ะใบบุญเนาะที่รับบทโดยน้องพีทเนี่ยจะมีความแบบนิ่งๆใสๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวจริงอีพีทคือแบบโอ้โห คนอะไร หนูจะลุกแรงอะไรขนาดนั้นสงสารแบบพี่อะตอมหน่อยลูกนะคะพี่อะตอมคือแบบไม่ไหวแล้ว
ปืนไวใจต้องนิ่ง
แต่ว่าคือแบบเป็นเสือปืนไวอายุน้อยอย่างเงี้ย คู่นี้เรียกได้ว่าโป๊ะโป๊ะไม่ต้องโป๊ะก็คือแบบแสดงตัวตนออกมาเลยน้อง เชื่อพี่นะคะไป
เปิดเผยอยู่
เฮ้ยหรอ อุ้ยเธอเมานะ เอาเป็นว่าถ้าอยากจะรู้ว่าคู่นี้มันจะอย่างไร เดี๋ยวไปดูเบื้องหลังวัน fitting กันสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ กับอะตอมแล้วก็พีทค่ะ ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอะตอมนรวรเผือกอำไพนะครับ เล่นเป็นคมครับ
ครับผมพีทสุชานนท์ชื่อลือชาครับแล้วบทเป็นใบบุญครับผมใบบุญนะครับก็เป็นเด็กคนหนึ่งครับที่ถูกคุณกมลนะครับเขารับเลี้ยงแล้วก็ทำให้ได้ไปเจอกับคุณคมนะครับก็อาจจะหลงรักกันเพราะว่าเขาเป็นคนที่หล่อและเข้มมากๆ
ส่วนคมนะครับ บทจะเป็นคนแบบเหมือนพ่อที่ดีแบบพ่อที่แสนดีครับชอบแบบมีความอบอุ่นเข้มๆครับ แต่ถ้าอยู่กับใบบุญแล้วก็
ก็จะเป็นยังไง
ขี้เล่นดูอ่อนโยนอ่อนโยนขึ้นมาทันทีเลยครับ
ตด <laughs>
อยู่ที่พีทครับ เพราะว่าส่วนใหญ่พีทจะแบบเป็นคนเข้าหาผมมากกว่า
เราจะค่อนข้างต่างกันมากๆครับแล้วก็
เหมือนแบบในความต่างมันจะมีแบบอะไรอยู่ตรงกลาง
ใช่ครับแล้วก็แบบถึงมีความต่างก็จริงแต่ก็มีความที่เหมือนกันมาเห็นพี่ก็เป็นอย่างนี้แต่ก็มีความเด็กเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีความที่แบบขี้เล่นหรือขี้อ้อนเหมือนกันแบบบางทีเขาก็มาเล่นกับพีทแบบมาอ้อนกับพีทก็อ้อนกลับเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ดีครับ
อยากให้ทุกคนช่วยกันเชียร์ผมสองคนนะครับ คู่นี้ก็เป็นคู่ที่แบบมีแอบน่ารักนิดนึงด้วยนะครับ
ไม่แอบครับก็จะน่ารักมากๆเลยครับแล้วก็ <laughs> ก็แบบยังไงก็ฝากติดตามเราด้วยนะครับคมกับใบบุญเนาะก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับร้ายนักนะรักของมาเฟียครับ
ครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ลูกแม่ ปรบมือ และนี่นะคะคือทั้งหมดของเรากับคู่ต้องสงสัยในร้ายนักนะ on TV ค่ะ บอกเลยนะคะว่าคุณค่ะ เรายังจะมีการอัปเดตข่าวสารแบบนี้เบื้องลึกเบื้องหลัง บอกเลยว่าที่ไหนที่เรียกว่าแบบลึกแล้วเราลึกกว่า เพราะดิฉันไปกอง นะจ๊ะ ยังไงเธอ
เพราะอะไรเพราะเรารู้
เรารู้ลึกรู้จริง
เราวงใน
วงแคบเอ้ย เอาเป็นว่ากดไลค์กดแชร์กันนะคะ แต่วันนี้เรายังไม่จบเท่านี้เราขออนุญาตตอบแทน คุณผู้ดูทุกๆคนนะคะ ด้วยสกู๊ปนี้ค่ะ กับปาปาลัสซี่แชะค่ะ
จริงกดติดป่ะ
แก จริงดิ จริงไหมหมดเลย นี่คือเคาะแล้วนะ
ครับดูพี่ยุ่นเขาถ่ายนะครับ inner เขาดีมากเลยนะครับตอนนี้แต่ตอนถ่ายกับผมนี่คือ
ผมชอบแจ็คสันหวังครับ
เหมือนกันเลย
อ้าวจริงเหรอ
ฉันว่าเกินไป อันนี้เกินไป
เราก็เหมือน
โปแล้วล่ะ
เหมือนกัน
เห็นเขาเป็นไอดอลแล้วก็รู้สึกเขาโคตรเท่เลยครับ
ขอบคุณครับ
โอ้
เออเงา
ฉันว่าได้นะ เธอเก่งมาก
แปลว่าแบบมันเป็น ซากของหินที่อยู่ชั้นต่ำสุดอะ
อะตอมพี่ถึง ที่บอกคนรู้ไหมว่าสาม
บอกเลยฮะว่าน้องๆ เนี่ยคือแบบน่ารักกันจริงๆ ใครที่อยากจะรักน้องๆ แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจของเราไว้ แล้วก็ติดตามทุกๆ ช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น YouTube ของเรานะคะ Y Entertainment นะคะ แฟนเพจร้ายนักนารักของมาเฟียค่ะ Twitter ร้ายนักนารักของมาเฟีย แล้วก็มีฟังก์ชันของเราอีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะ TikTok นั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้กลับบ้านปลอดภัยนอนหลับฝันดี วันหน้าอัปเดตข่าวใหม่ บอกเลยว่าแซ่บแน่ๆ บ๊ายบายค่ะ